จ้า โอ้ย ท่าอะไรวะนี่ แน่ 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 เอา ลุกไม่ได้ เอา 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 ลุกไม่ได้ เอา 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 ลุกไม่ได้ เอา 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 แม่เขาแหละเห็นไหม รู้ว่าลูกลุกไม่ได้ โอ้ย เดี๋ยวเรียกน้าก่อนแป๊บนึง ลุกได้แล้ว ลุกได้แล้วครับ นอนสบายใจ ไม่สนใจเราเลย เราอยู่ฝั่งเนี่ยครับ ลูกแม่ก็พยายาม เอ้ย นี่ก็ <coughs> ยกขา ยกขา ไปเหยียบอันนั้น ยกขาขึ้น เออ ยกขา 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 ลำพูน ลำพูนไปเหยียบทำไม ยกขา เฮ้ย ลุกไม่ได้ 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 โอ้ย โอ้ย ท่าอะไรวะนี่ ท่าอะไรนี่ ลุกไม่ได้ มันกลิ้งอะไรของมันเนี่ย โอ้ นอนแบบสบายใจมากเลยนะ ไม่สนอะไรเลยอะ ไปถ่ายข้างหน้าดีกว่า <coughs> ไปกินนะ ไปกิน เขาก็สบายใจเขาอะ โอ้ โอ้โห เล่นอะไรนี่ โอ้โห เอาขาขึ้นดีๆ ดิ โอ้ย ไอ้นี่นอนอะไรไม่รู้เรื่องเลยนี่ นอนเล่นน้ำ แม่ก็นิ่งครับ แม่ไม่ยอมเลย ลูกก็เล่นไป ไม่ยอมลุกสักที จ้า สบายใจ สบายใจ โอ้ย เอาขาขึ้นดีๆดิ เออ เออ แป๊บนึงแป๊บนึง เออ เท้าติดขาดิ นี่ครับเล่นปั๊บ สบายใจ สบายใจ เฮ้ย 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 ดูหัวโนยังไม่หายเลยดิ หัวโนยังไม่หายเลย ปึ๊บ ดูดูเขาลุกได้แต่เขาไม่ลุก ก็อยากนอนเล่นน้ำ จ้า สบายใจสบายใจ นาน พอรู้แล้วก็จะมาหาเรื่องเราเลยนี่ ไปดีกว่า เอ้ยมาถึงพูดแล้วไงแล้วก็วิ่งมาหาเรื่องเลย ไม่เอาไม่หาเรื่องเล่นด้วยเอา นอนนับปั๊บ อันนี้ก็ชนตูดเขาอยากกลับบ้านแล้ว แป๊บนึงถ่ายน้องก่อน ก็กรรมท่ายากอยู่จ้ะ สมบูรณ์ <laughs> ตามตูดอยากกลับบ้านโอ้ยอุ้ยดังกึกเลยกี้ เกือบแล้วนะเอาใกล้ๆกัน แน่แน่แน่ โอ้ยคุณป้าก็ไปดึงสายยางมาทำไมนี่ เอามานี่ เอาครับเอาละครับเอาละครับศึกแย่งสายยางครับ เฮ้ยเอามานี่ เขากัดแล้วเฮ้ย เฮ้ย นี่ ได้หรอกมาเล่นสายยาง กลับบ้านไหมกลับไหม กลับไปอยู่บ้านไหม เจ๊แป๊บหนึ่งเจ๊เดี๋ยวพากลับเจ๊แป๊บหนึ่งเจ๊ แป๊บหนึ่งเจ๊แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพากลับแป๊บหนึ่งเจ๊ ใครต้องไปปีน ไปปีนคอกอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอะไรนะเอาแล้วปีนอะไรนะ โอ้ แต่วิ่งมาแล้ววิ่งแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บจุ่ม <laughs> รู้อยู่หรอกนะ รู้อยู่หรอกนะ เอาดิ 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 โอ้โห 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 เอ้ย โอ้โห โอ้โห เอ้ย เอาดิ เอาดิ โอ้โห ฟาด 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 เอาดิ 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 โอ้โห โอ้โห เอ้ย โอ้โห เอาดิ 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 โอ้ย เฮ้ย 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 ใจเย็น เฮ้ย ไปทำอะไรน้องน่ะ โอ้ย นี่ดิ เดี๋ยวพาเจ๊ลำพูนกลับก่อนนะ เขาโวยวายแล้ว มีขาหลังด้วย มาดิ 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 เอ้ยยา เดี๋ยวพาเจ๊ลำพูนกลับก่อนนะครับ เจ๊ลำพูนโวยวายละ ฝากกดซับสไครบ์ด้วยนะ อันน่ะ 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 เตะ เตะขี้ เอา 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 บ๊ายบายครับ